วันนี้ใน Society มีเรื่องดีๆ เอาใจผู้ที่ใช้รถยนต์ ที่กำลังมองหากรมธรรม์ประกันภัยแบบคุ้มๆ พร้อมวางใจได้ กับงานบริการที่เป็นอันดับหนึ่งในชลบุรี เราขอแนะนำเพชรการาดศูนย์ซ่อมสีแอนด์โบรกเกอร์ครับ การันตีด้วยประสบการณ์ และยอดสมาชิก member ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้เราดูแลกันครับ หมดห่วงและไม่ต้องกังวลใจเมื่อเกิดอุบัติเหตุ นอกจากจะได้รับความคุ้มครองจากกรมธรรม์และสิทธิพิเศษแบบ VIP จากเพชรการาดแล้ว ปีนี้เราแทนคำขอบคุณ ด้วยการมอบของขวัญชิ้นพิเศษ ให้สมาชิก VIP Member ของเพชรการาดได้ลุ้นทองคำหนัก 3 บาททุกเดือน ด้วยขั้นตอนและวิธีการง่ายๆ เพียงสมาชิกเดิมต่ออายุกรมธรรม์กับเรา สมาชิกใหม่ทำประกันภัยรถยนต์กับเราที่เพชรการาดโบรกเกอร์ วันนี้ได้จากทุกที่ทั่วประเทศ เลขสมาชิกทั้ง 5 หลัก ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลง่ายๆ ทุกวันที่ 1 ของเดือน ลุ้นกันยาวๆ ตลอดอายุกรมธรรม์นับจากวันที่ทำประกันภัยทันที นอกจากรางวัลใหญ่ ลุ้นทองคำหนัก 3 บาทแล้ว เรายังมีรางวัลอื่นๆ เพิ่มเติมให้อีกมากมาย เพชรกราดขอสัญญาครับ ว่าจะไม่หยุดพัฒนา เพื่อการบริการที่ดียิ่งขึ้น สนใจทำประกันภัยรถยนต์ พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่กับเราตลอดทั้งปี สอบถามได้ที่ 038 381 727-9 หรือคลิก Facebook เพชรกราดศูนย์ซ่อมสีแอนด์โบรกเกอร์ขับรถด้วยความมั่นใจ เมื่อทำประกันภัยกับเพชรกราด